ในโลกยุคใหม่ ใครคุมแร่หายากได้ คนนั้นคุมเทคโนโลยีโลก และในปี 2024 ประเทศไทยได้ก้าวขึ้นเป็นอันดับ 6 ของโลก ในด้านการผลิตแร่หายาก หรือ Rare Earth นี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จด้านทรัพยากร แต่คือจุดเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์ ที่ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดศูนย์กลางใหม่ของโลกพลังงานสะอาด เทคโนโลยี และภูมิรัฐศาสตร์โลก ข้อมูลจาก USGS และ Investing News Network ปี 2024 ระบุว่าไทยผลิตแร่หายากได้ 13,000 เมตริกตัน เพิ่มขึ้นกว่า 261% ภายในปีเดียว เติบโตเร็วที่สุดในโลก โดยเฉพาะพื้นที่นครราชสีมา บุรีรัมย์ กำลังกลายเป็นฐานทรัพยากรสำคัญในห่วงโซ่อุตสาหกรรม EV แม่เหล็กถาวร และพลังงานสะอาด แร่หายากคือทองคำยุคเทคโนโลยี แร่หายากไม่ใช่ของใหม่ แต่วันนี้มันคือหัวใจของเศรษฐกิจเทคโนโลยี มันอยู่ในทุกสิ่งที่เราสัมผัส รถยนต์ไฟฟ้า กังหันลม โทรศัพท์ ชิปคอมพิวเตอร์ และแม้แต่ระบบเรดาร์ของกองทัพ ดังนั้นผู้ที่ถือแร่หายากก็คือผู้ที่ถืออำนาจในการขับเคลื่อนอนาคตของโลก ประเทศไทยอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบ มีศักยภาพทางธรณีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และอยู่ระหว่างเส้นทางการค้า จีน อาเซียน และเริ่มมีฐานการแปรรูปในประเทศเช่น Neo Magnequench ที่โคราช ผลิตแม่เหล็กถาวรสำหรับอุตสาหกรรม EV รวมถึงการลงทุนจาก BYD มูลค่า 486 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไทยจึงมีทั้งทรัพยากรและห่วงโซ่อุปทานในมือ เหลือเพียงสิ่งเดียวที่ต้องระวังคือ คนที่ถือสัมปทาน ในทางเทคนิค สัมปทานคือสิทธิ์ในการขุดและแปรรูป ใครได้สัมปทานนั้นก็คือคนที่มีสิทธิ์เข้าถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศ ในปัจจุบันสัมปทานไทยอยู่ในมือ 3 กลุ่มใหญ่ รัฐไทยและหน่วยงานราชการซึ่งเป็นเจ้าของสิทธิ์ตามกฎหมาย บริษัทเอกชนไทยและต่างชาติที่ได้รับสิทธิ์ร่วมผลิต และทุนจีนญี่ปุ่นที่เริ่มเข้ามาลงทุนเพื่อสร้างห่วงโซ่ครบวงจร คำถามสำคัญคือในสัญญาเหล่านี้รัฐได้ประโยชน์มากแค่ไหน มีการรับใต้โต๊ะเพื่อเอื้อเอกชนหรือไม่ และประเทศไทยจะได้รับผลประโยชน์เพียงนิดเดียวหรือไม่ เพราะในหลายประเทศรอบข้างเช่น เมียนมาหรือไนจีเรีย รัฐบาลได้เพียงส่วนแบ่งเล็กน้อย ในขณะที่เอกชนได้ผลกำไรเกือบทั้งหมด ทำอย่างไรให้สัมปทานอยู่ในมือที่ถูกต้อง และไม่กลายเป็นสมบัติที่รัฐถูกหลอกให้ขายถูกนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดในยุคที่ทรัพยากรหายากขึ้นทุกวัน ต้องเปิดเผยสัญญาสัมปทานอย่างโปร่งใส เพราะในอดีตเคยมีกรณีการรับใต้โต๊ะหรือการล็อบบี้เพื่อเอื้อบริษัทเอกชนบางราย โดยแลกกับเงินหรือผลประโยชน์ส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ระดับสูง และนักการเมือง ซึ่งผลลัพธ์คือรัฐได้ส่วนแบ่งต่ำกว่าความเป็นจริงหลายเท่า และประเทศไทยกลายเป็นเพียงผู้ให้สิทธิ์ราคาถูก ขณะที่เอกชนต่างชาติได้กำไรเต็มมือถ้าไทยเดินหน้าถูกทาง เราไม่ใช่แค่ผู้ผลิตอันดับ 6 แต่เป็นผู้กำหนดเกมโลกประเทศหนึ่ง วันนี้ประเทศไทยอยู่ในตำแหน่งที่โลกเริ่มหันมามอง แต่ถ้าเรายังปล่อยให้สัมปทานอยู่ในมือของคนที่ซื้อได้โดยเงินใต้โต๊ะ เราจะไม่มีวันได้ค่าของทรัพยากรที่แท้จริง แต่ถ้าเราจัดระบบให้ถูก เปิดความโปร่งใส ควบคุมสัมปทานด้วยนโยบายเชิงอุตสาหกรรม และเน้นผลประโยชน์ระยะยาวของชาติเป็นหลัก ประเทศไทยจะไม่ใช่แค่ผู้ผลิตแร่หายากอันดับ 6 ของโลกแต่จะกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีสะอาดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มหาอำนาจทั้งโลกต้องหันมาร่วมมือ แล้วคุณล่ะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ โปรดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ แล้วโปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ